คือมันมีสองส่วนนะครับ คือพูดถึงว่าพวกเจนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในด้านหนึ่งเขาเป็นผู้บริโภค
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้ ถ้าเขาเป็นผู้บริโภคแล้วเขา มีสัดส่วนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะ ไออุตสาหกรรมตรงนั้นก็จะเจริญเติบโต อันนั้นดูไปที่ว่าเราจะเลือกหุ้นประเภทไหน ที่จะได้ประโยชน์จากการที่สังคมเป็น aging society ก็ว่าไป
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านที่ว่าเขาเป็นผู้ ลงทุนนะถ้าเป็นผู้ลงทุนก็มองในแง่ที่ว่าถ้ามีคนเนี่ยเอาเงินเข้ามาลงทุนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย หุ้นก็ขึ้นโดยธรรมชาติ
อืม
นะครับเพราะว่าคนมีเงินเนี่ย
อืม
เอาเงินมาเข้าซื้อหุ้นซื้อหุ้น ในขณะที่จำนวนหุ้นเนี่ยมันก็เท่าเดิมนะหรือโตนะโตเพิ่มน้อย
ค่ะ อืม
ราคาก็ขึ้นนะ นาทีตรงนี้เนี่ย ผมพูดเรื่องของการซื้อหุ้นก่อน นะอันนี้ชัดเจนครับว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยที่เป็นรายย่อยรายอะไรต่างๆรายบุคคลเนี่ย เข้ามาซื้อหุ้นเยอะมาก เหตุผลหนึ่งก็ชัดเจนครับว่า สังคมไทยเนี่ยหนึ่งก็คือเริ่มมีสตางค์ สองก็คือว่าเริ่มมีลูกน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็พอถึงอายุถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินเพื่อจะเลี้ยงตัวเอง
ค่ะ
เพื่อการเกษียณอะไรแล้วแต่ใช่ไหมและเงินที่จะใช้จ่ายเพื่อลูกก็น้อยลง เพราะฉะนั้นก็จะมีเงิน นะผมแบ่งง่ายๆครับถ้าท่านผู้ชมอายุ50ขึ้นไปเนี่ย จริงๆก็คือ Baby Boomer
ใช่ค่ะ
30ถึง50อันนี้เรียกว่า Gen X
ค่ะ
นะ16 17ถึง30อันนี้อาจจะเป็น Gen Y
อื
ต่ำกว่านั้นก็เป็น
ม
Gen Z อะไรก็ว่าไปนะ
อืม
จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย Baby Boomer เนี่ยอายุ50 up แต่พวกเขาเนี่ย ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับหุ้นมากไม่ค่อยได้ลงทุนมากครับเพราะว่า Generation Baby Boomer เนี่ยหุ้นยังไม่ค่อยรู้จัก
อืม
เขายังไม่เคยสัมผัสกับการที่ลงทุนแล้วได้กำไรอะไรต่างๆเขามีแต่สัมผัสว่าลงทุนหุ้นแล้วเจ๊ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลงทุนน้อยมีคนลงทุนไม่มากหรอก Gen X เนี่ยเป็น Gen ที่แบบว่าเป็นพวกที่เป็นผู้ประกอบการที่ Gen Baby Boomer เนี่ยพวกนี้อยู่กับ ขนบธรรมเนียมประเพณีทำงานตามขั้นตอนตามอะไรต่างๆไม่ค่อยชอบเสี่ยงแต่ทำงานหนักทำงานหามรุ่งหามค่ำเก็บหอมรอมริบ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ค่อยมาเป็นผู้ประกอบการ โอกาสเป็นผู้ประกอบการก็ยากสมัยก่อนคนอายุ มากๆสมัยก่อนจะรู้เลยว่าโอ้ยากก็ต้องมีทุนมีนู่นมีนี่ใช่ไหม
ค่ะ
จะตั้งธุรกิจทีก็ต้องลงทุนลงงานต้องอะไรเยอะแยะไม่มีวันปัญญาแต่ที่ Gen X นี่เปลี่ยนไป
ค่ะ
มันมีธุรกิจสมัยใหม่ที่ไม่ต้องลงทุนมากเยอะแยะใช่ไหมเพราะมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเขาก็เริ่มทำ ธุรกิจขนาดย่อม
อืม
การสะสมเงินก็มากขึ้นอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น Gen X เนี่ยเริ่มเก็บละนะพอตอนนี้30ปุ๊บก็ คิดละบางคนเนี่ยตอนนี้40โอ้ยิ่งต้องคิดใหญ่ เขามีทั้งเงินใช่ไหมแล้วก็พวก Gen X นี่เป็นผู้ประกอบการเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์เป็นคนที่คิดแบบนอกกรอบอะไรต่างๆใช่ไหมระบบธรรมเนียมประเพณีก็ลืมๆมั่งไม่ค่อยสนใจแล้วนะเพราะนั้นเขาเป็นผู้บุกเบิกผู้ต่อสู้นะ ช่วงนี้ Gen X นี่เยอะมาก
อืม
Gen X เยอะมาก
ที่อยู่ในตลาดหุ้นตอนนี้นะจะเข้ามา
ที่อยู่ในตลาดหุ้นเยอะมาก
ค่ะ
เข้ามาเนี่ยผมไปบรรยายนี่จะเห็นเลยว่า มีแต่ Gen X เต็มไปหมด Baby Boomer นิดนึง
ค่ะ
Gen Y ก็ยังไม่เยอะอายุ 30 นี้ ยังไม่ค่อยเยอะแต่ก็ขึ้นเริ่มเข้ามาบ้าง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นจะเห็นว่าเม็ดเงินตอนนี้เนี่ยกำลังสะสมเข้าตลาดหุ้นอย่างรวดเร็วอย่างจำนวนมากสมัยก่อนมีเงินก็เข้าแบงก์
อืม
ไม่กล้าลงทุนแต่สมัยนี้คน Gen X เนี่ยเขารู้สึกว่าหนึ่งเขาต้องลงทุนเพราะว่าลูกหลานเนี่ยเป็นที่พึ่งไม่ได้ พวก Baby Boomer ยังคิดว่าให้ลูกหลานเพิ่ม เลี้ยงดูอะไรต่างๆเพราะ Gen X เขาก็ต้องสร้างตรงนี้แล้วก็เห็นว่า โลกสมัยใหม่เนี่ยสามารถจะลงทุนได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปประกอบธุรกิจ ใช่ไหมคุณก็ยังทำงานแต่ว่าคุณเอาเงินมาลงทุนซื้อหุ้นในตลาดก็เหมือนการลงทุน
ค่ะ
นะมีการเก็บออมใน RMF LTF อะไรต่างๆพวกนี้สุดท้ายก็เข้าตลาดหุ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นด้านตรงนี้เนี่ยเป็นภาพที่ดีกับตลาดหุ้นมากตลาดหุ้นที่ขึ้นมา เป็น10ปีกับ10ปีเนี่ยนะไม่ค่อยลงเลยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะอันนี้
อือฮึแสดงว่าเขามีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของการลงทุนแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไหม ใช่ ใช่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยเป็นแหล่งการพนันนะเขาคิดว่าเป็นการลงทุน
อืม ค่ะ
เขากล้าซื้อ RMF LTF ใช่ไหมในขณะที่ Baby Boomer เนี่ย พวกนี้เนี่ยถ้าใครเล่นหุ้นนี่
จะกลัว
คือพวกนักเก็งกำไรบางที
นักการพนันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
การพนันอะไรสมัยก่อนนะเพื่อนผมอะไรยังรู้เลยว่าถ้าคุณเล่นหุ้นเนี่ยถูกมองไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละนะพวก Gen X ไม่คิดอย่างนั้น
ค่ะ
มันก็เงินเข้ามา Gen Y ก็กำลังมาแต่ว่าเงินยังไม่ค่อยมีนะก็
เพราะกำลังทำงาน
กำลังเริ่มทำงานใหม่ๆเฉพาะ
เริ่มทำงานเก็บเงิน
Gen X Gen Y รุ่นแรกๆอายุใกล้ๆ30ตรงนี้เริ่มละ
ค่ะ
ใช่ไหม
อือฮึ
ก็จะเป็นด้านตรงนี้คือเป็นภาพบวกของตลาด
อันนี้เป็นภาพเรื่องของการลงทุนเงินที่เข้ามาลงทุนใช่ไหมอาจารย์
ภาพใหญ่ นะ ใช่จะทำให้ตลาดค่อยๆขึ้นไปอย่างมั่นคงแล้วก็ค่อนข้างนาน
ค่ะ
นะจนกว่าพวกนี้จะโอ้โหจนกว่าจะเกษียณ
เปลี่ยนไปเป็น
ซึ่งเขาจะเอาเงินลงมาเรื่อยๆไงเขาจะมีเงินเหลือเรื่อย
<laughs> ค่ะ อือฮึมันเหมือนแบบว่าลงทุนแล้วได้กำไรก็จะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นใหม่เป็นรอบๆอาจารย์ก็มองว่ากลุ่ม
ๆลงทุน เพิ่มไปเรื่อยๆ ใช่ใช่ไม่
Gen X เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนตลาดหุ้น
ขับเคลื่อนตลาดทุกวันนี้เป็นละ
ตอนนี้เป็น
เริ่มเป็นละ
อืมค่ะแล้วเนี่ยถ้าในแง่ของภาคธุรกิจนะคะอาจารย์มองไงฮะ
ภาคธุรกิจนี้ก็ต้องไปดูว่า สังคมเปลี่ยนเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเป็นสังคมเริ่มเป็นสังคมผู้บริโภค Gen X ก็เป็นนักบริโภคแล้วเพราะเขามีสตางค์ใช่ไหมแล้วก็การบริโภคของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อน การไปกินข้าวนอกบ้านนี่เป็นเรื่องปกติการไปเที่ยวต่างประเทศ เขากล้าใช้เงิน พวกเบบี้บูมเนี่ย
ค่ะ
มีเงินก็ไม่เที่ยวไม่ใช้นะแต่ Gen X เนี่ยไม่ใช่กลายเป็นนักบริโภคนิยม
อืม
นะพอเขามีเงินก็ซื้อนู่นซื้อกระเป๋าหลุยซื้ออะไร จะกล้าใช้กล้าทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยนะขายดีและจะดีเพิ่มไปเรื่อยๆ สมัยก่อนภัตตาคารเนี่ยมีเฉพาะหลอมแหลมตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวนี้ในห้างนี่เต็มไปด้วยภัตตาคาร เพราะภัตตาคารนี่คือ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณเริ่มมีเงินเนี่ยคุณจะใช้ก่อนการกินนี่มันเป็นความสุขของคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การบริโภคทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่ขายถึงผู้บริโภคขั้นสุดท้ายทั้งหลายเนี่ยอันนี้ดีหมด นะ รวมไปถึงผู้ค้าทั้งหลายก็ดีหมดใช่ไหมพวก trader modern trade อะไรดีหมด
อือหือ
เพราะว่าคนบริโภค
อาจารย์จะมองเรื่องการกิน ใช่ไหมคะ
ไม่ทุกอย่างที่ใช้จ่ายแต่ว่าการกินก็เป็นตัวใหญ่อันหนึ่ง
การกินนี่เป็นพอร์ตใหญ่เลย
เป็นพอร์ตใหญ่เดี๋ยวนี้ภัตตาคารเต็มเลยในห้าง
ใช่ไหม
modern trade ทั้งหลายเนี่ย ห้างนู้นห้างนี้เนี่ยไปดูสิครับ ร้านอาหารเพียบเลยเป็นชั้นๆเลยนะเปิดเท่าไหร่ก็ยังเปิดได้
ค่ะ
แต่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกที่เกี่ยวกับการบริโภคเนี่ยไปได้หมดนะ
อืม
ของใช้ของอะไรต่างๆก็ไปได้
แล้วถ้าเป็น
การท่องเที่ยวอะไรต่างๆไปได้ครับ
ค่ะ แล้วเป็นอย่างเรื่องความบันเทิงเริงใจ
อันนี้ก็ไปได้เพราะว่าคนก็ต้องการมัน
ค่ะ
นะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จริงๆแต่เดิมที่สมัยเบบี้บูมเนี่ยเศรษฐกิจบ้านเราขับเคลื่อนด้วยการลงทุนมีเงินไปลงทุนมีคนมีเงินเยอะๆแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกทำงานทั้งวัน
ค่ะ ฮะ
นะ พอรุ่นนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสังคมเริ่มแล้วว่าต่อไปเนี่ยอนาคตบ้านเราเนี่ยการบริโภคภายในประเทศจะเป็นตัวขับดันที่สำคัญอีกนาน ในอเมริกาเขาเป็นมานานแล้ว
อื
ไอ้เรื่องการส่งออกนำเข้านี่เรื่องจิ๊บจ้อย
ม อือฮึ
นะโอ้โหสังคมที่ใหญ่มากคือสังคมการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ อาจารย์ถ้าเลือกถ้าเรามองทิศทางเป็นแบบนี้สำหรับประเทศไทยอาจารย์เลือกกลุ่มไหนคะหุ้นกลุ่มไหนคะที่แบบว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับโอกาส
ครับ ต้องอิงกับในประเทศทั้งหมด
ค่ะ
นะการส่งออกการนำเข้าเนี่ยอันตราย ในประเทศมันเยอะมากนะ ธุรกิจการเงินนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้เยอะเพราะคนมีเงินมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
เข้าไปกู้เข้าไปถอนเข้าไป
ธนาคารทั้งหลายเนี่ยนะอาจารย์
อันนี้ก็โตใช่ไหมเพราะว่าเขามีเงินก็ต้องไปฝาก
ค่ะ
ไม่มีเงินก็
ไปกู้
สามารถจะไปกู้มาผ่อนนู้นผ่อนนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถสารพัดใช่ไหมการสื่อสารทุกคนใช้กันหมดใช่ไหม
ค่ะ
รับประทานอาหารนอกบ้านกินกันหมด entertainment ก็ใช้การโฆษณาการอะไรนี้หมด
อือหือ
นะแต่ไปดูสิครับพวกที่เป็นเกี่ยวข้องกับการส่งออกแข่งขันอะไรต่างๆปิโตรเคมีพลังงานอะไรเหนื่อย
ก็เหนื่อย อือหือ
ใช่ไหมเพราะว่ามันอย่างที่ว่าเนี่ยคุณไปแข่งกันนอกประเทศแล้วก็สภาวะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่อันนี้มันเห็นชัดเจนว่ามันเติบโตนะเติบโต
อืม ซึ่งแนวทางนี้มันจะเป็นเทรนด์ที่ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมอาจารย์
ไปอีกเยอะนะโรงพยาบาลอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
คนก็เริ่มแก่ตัวลงก็ไป ใช้บริการโรงพยาบาล
ที่บอกว่าเรากำลังจะเป็นสังคมสูงอายุ
ใช่
อันนี้ก็ใช่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันว่า
ใช่ไหม ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของในประเทศส่วนหนึ่งแล้วก็อีกด้านนึงก็คือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอจิ้งด้วยใช่ไหม
โรงพยาบาลจะเยอะขึ้น อืม
เพราะนั้นมันก็เติบโต
ค่ะ
นะ
แนวโน้มของหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือเป็นกลุ่มภายในประเทศ
คือกลุ่มภายในประเทศ
แล้วก็แยกออกไปเลยเรื่องการกินเรื่องสุขภาพเรื่องท่องเที่ยวใช่ไหมที่การดูแล
กลุ่ม เรื่องการค้าขายเรื่องอะไรต่างๆจริงๆเยอะมากนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า อย่าไปซื้อหุ้นทุกตัวที่กล่าวเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่า คุณไม่พอคุณรู้ว่าพวกเนี้ยกลุ่มนี้มันดีจริงแต่คุณต้องหาตัวให้ถูก
ให้เป็น the star อย่างที่อาจารย์บอก
ให้เป็นผู้ชนะเป็นผู้ชนะบริษัทที่เป็นผู้ชนะในกลุ่มโรงพยาบาล
ให้เป็นดาราให้ได้ ค่ะ
ผู้ชนะในกลุ่ม entertainment ผู้ชนะในกลุ่มธนาคารอะไรก็ว่าไป ถ้าหาตัวนั้นได้คุณก็ซื้อแล้วก็ถือไว้ยาวๆอย่างนี้ไปได้ครับ
อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามีผลสำรวจมาแล้วนะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวอาจารย์ปุริมจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าไปสำรวจนะคะบรรดาพฤติกรรมศาสตร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ8กลุ่ม800ตัวอย่างนะคะดูซิว่าเขาชอบสินค้าประเภทไหนมากที่สุดนะคะแต่